ครับผมก็จากคลิปนี้ที่ผมได้ถามในกลุ่มช่างนะครับ ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆอาจารย์ช่างในกลุ่มช่างที่เม้นเข้ามานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เม้นเข้ามานะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมมีคำตอบให้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เคลียร์ เคสนี้เลยนะครับ ว่าเกิดจากอะไรแก้ไขยังไงนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่อาการก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับ หมุนไม่ราบรื่นที่ได้ถามไปนะครับ เพื่อนๆคลิปนี้ก็จะมา แจ้งนะครับว่า มันเป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นเพราะอะไรแก้ไขยังไงนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับอาจารย์ช่างที่เม้นเข้ามาตอบนะครับ ครับผมก็ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทั้งทางกลุ่มช่างและก็ช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดถึงในส่วนของรถเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวแรกนะครับ เวอร์ชั่นเก่าๆนี่แหละนะครับ มีปัญหา นะครับ ถอดออกมามาเจออในส่วนของ อาการร้อนหนืดดังดับนะครับ เสียงหนืดๆแล้วก็ดับนะครับ พอถอดออกมาก็มาเจอปัญหาของ ข้อเหวี่ยงหมุนไม่ราบรื่นนะครับ หมุนเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นพักเป็นพักสะดุดนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะพาไปดูแล้วก็ ดูว่าสาเหตุมันจะเกิดจากอะไรนะครับ แต่ก่อนอื่นไปดูคลิปต้นเหตุกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ ไปกันเลยนะครับ
ครับผมเพื่อนๆครับนะครับ หลังจากที่เราเปิด ห้องคลัตช์ออกมานะครับ เรามาสังเกตตรงนี้นะครับ ผมว่ามันผิดปกตินะครับ ปกติ ปกติเวลาหมุนมันต้องลื่นแบบนี้นะครับ เห็นไหมตัวนี้หมุนนะครับ แต่เวลาหมุนเดินหน้าครับ มันจะเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ ซึ่งนี่จุดหนึ่งนะครับ มันมีความผิดปกตินะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยหมุนเดินหน้านะครับ เหมือนกับเครื่องเดินหน้านะครับ เนี่ยผมว่ามันผิดปกติตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ กับอาการหมุนเดินหน้าแล้วมัน มันเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆอาการนี้นะครับเป็นน่าสงสัยอยู่นะครับ แต่ว่าเราถอด ครับผมนะครับ ก็หลังจากที่ทำการถอดชุดคลัตช์ไปแล้วนะครับหกเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้เก็บร้านเลยนะครับเพื่อนๆชุดคลัตช์ถอดออกหมดแล้วนะครับ ชุดคลัตช์ถอดออกนะครับ ก็ยังหมุนไม่ลื่นนะครับ ก็ยังสะดุดอยู่นะครับ แต่พอมาถอดชุดขดลวดจานไฟออกหมุนลื่นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ มันอาจจะเกิดจากการเหนี่ยวนำแม่เหล็กกับชุดขดลวดนะครับ แต่ว่าทำไมมันเหนี่ยวนำฝืดผิดปกติอย่างนี้นะครับ มันฝืดผิดปกตินะครับเพื่อน นะครับ แล้วเรามาดูว่าแม่เหล็กมันกลมไหมมันลื่นแค่ไหนนะครับเพื่อนๆ เอามาดูนะครับ กลมบ่พี่น้อง อ่าลื่นเป็นลื่นเลยนะครับ ลื่นเป็นลื่นเลยนะครับ แต่ถ้าใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไป หนักเลยทันทีนะครับเพื่อนๆนะครับเอาเดี๋ยวจะประกบเข้าไปให้ดูนะครับ สังเกตก้านก็ได้มั้งนะครับ นะครับ สังเกตที่ก้านก็ได้นะครับ ดึงมามาครับพี่น้อง มันจะหยุดแบบนี้เลยนะครับ หยุดกึกเลยนะครับมันจะไม่ลื่นนะครับ เนี่ยนะครับ อ่าโซโต๊ะครับพี่น้องเอา ช่างมันนะครับก็ มันเป็นเพราะตัวนี้นะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่า ทำไมมันดูดดูดแรงเหลือเกินนะครับเพื่อนๆสำหรับรุ่นนี้นะครับ ปกติผมว่ามันไม่หนืดขนาดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวประกอบเลยนะครับประกอบคืนแล้วก็ ประกอบเชื้อสูบแล้วก็ทำการรันอินใหม่นะครับเพราะว่าเชื้อสูบเราก็ได้ทำการขัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันถ้ามันไม่หายจริงๆเราก็ต้องไป เคลียร์อย่างอื่นนะครับแต่ว่าผมก็ ผมก็ว่าระบบเชื้อเพลิงมันปกตินะครับเพื่อนๆนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เอานะครับเดี๋ยวขอไปทำการประกอบก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน นะครับว่ามันจะเกิด อาการแบบนี้อีกไหมนะครับหลังจากที่เราทำการขัดเชื้อสูบไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับลดกำลังอัดด้วยนะครับ
ครับเพื่อนๆครับเราก็มาฟังเสียงและก็ดูอาการของเครื่องนะครับหลังจากที่ทำการขัดเชื้อสูบแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับเพื่อนๆรถคันนี้ มีอาการข้อเหวี่ยงหมุนไม่ราบเรียบนะครับอย่างที่เป็นคลิป เบื้องต้นนะครับ นี่นะครับเสียงเครื่องเงียบไหมนะครับเพื่อนๆแล้วก็ปัญหาของรถคันนี้ก็คือเวลาร้อนแล้วมันก็จะดังแล้วก็มีอาการดับนะครับ ก็ได้ทำการขัดเชื้อสูบไปแล้วเนื่องจากเขา คว้านมานะครับ ฟิตหัวหลวมท้ายนะครับเครื่องก็เลยเกิดอาการ overheat นะครับค่อนข้างจะ heat นะครับเพื่อนๆนะครับ
เชื้อสูบมันฟิตหัวหลวมท้ายนะครับ ในส่วนของที่ เราคุมแก้ไขปัญหากันนะครับ ในส่วนของ ที่ว่าข้อเหวี่ยงหมุนหมุนแล้วเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นพักเป็นพักเหมือน อ่าเหมือนลักษณะตีลูกปืนคอเข้าให้แน่นนะครับเพื่อนๆอันนั้น เกิดจากการเอ่อเกิดจากแม่เหล็กจานไฟมันดูดกันกับไอชุดขดลวดจานไฟนะครับเพื่อนๆ อันนั้นแต่ว่ามันก็ฝืดผิดปกติอยู่นะครับแต่ว่าเราประกอบเข้าไปแล้วสตาร์ทใช้งานตอนนี้มันก็ปกตินะครับก็แสดงว่า ไอ้ที่เราทำเครื่องมาเราไม่เคยสังเกตนะครับว่า เวลาสวมจานไฟเข้าไปแล้วเราไม่ได้มาหมุนฝั่งคลัตช์ไงนะครับเราไม่ได้มาจับฝั่งคลัตช์หมุนนะครับเพราะว่า เราทำงานเราไม่เคยเกิดปัญหาไงเราก็เลยไม่ได้สังเกตนะครับ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่า อ่า ไอตัวตระกูลเวฟไอถ้า ถ้าใส่ถ้าใส่ ชุดขดลวดแม่เหล็กเข้าไปนะครับแล้วมาหมุน มาหมุนฝั่งคลัตช์มันจะสะดุดมือเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับเป็นปกตินะครับ ถ้า ถ้าเราประกอบคลัตช์เสร็จ เราไปหมุน เราไปจับแม่เหล็กจานไฟหมุนมันจะหมุนได้ด้านเดียวนะครับมันจะหมุนย้อนไม่ได้เพราะว่ามันติดวันเวนะครับเพื่อนๆอันนั้นก็เป็นปกตินะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเคย เจอมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ของเรานะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้เคสนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่า ทำการขัดเชื้อสูบไปแล้วมันจบไปแล้วนะครับ จบงานไปแล้วก็คือเราไปสามารถไปขับแล้วยกคันเร่งไม่ดับเดินเบาไม่ดับนะครับ นะครับเพื่อนๆสีหัวเทียนไม่ดำ นะครับ ออกเทาๆนะครับแต่มุมกล้องมันอาจจะ ทำให้ดูมันขาวนะครับ อ่าลิ้นเร่ง ลิ้นเร่งยังไม่ได้ล้างหัวฉีดไม่ได้เปลี่ยนนะครับแรงดันปั๊มสามบาร์ นะครับเป็นปกตินะครับ แต่หัวฉีดค่อนข้างจะจ่ายเยอะ นิดนึงเพราะว่าสึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับเพื่อนๆ เอานะครับวันนี้ก็อัปเดตมาให้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ